เขาหายากตอนนอนดูเขาเต็มกล้องเพราะว่าเขาใหญ่จัง ก็เห็นหน้าตาเขาแล้วอยากเอาใช่ไหม
ใช่
โอ้ my god ว้าวเขาก็มีทุกสิ่งจริง โอ้ยเกือบจะตาย
ทำคลิปก่อนนะทุกคนพาคุณเดย์ไปโรงพยาบาล
อืม เอ้ยให้ผมดื่มก่อน
สวัสดีค่ะทุกคนพบกับดาวกับคุณเดย์อีกเช่นเคยนะคะกับช่อง GGTH ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาเปิดกล่องใช่ไหมเดย์
ใช่เราก็จะเปิดกล้องเป็นตัวนี้
อืม
f l a m a Unicorn
ว้าว
เพราะว่าผมเห็นเขาเข้ากลับเข้ามาในร้านเยอะ
อืม
ตอนผมซื้อตัวนี้ประมาณหนึ่งปีก่อนเขา
ซื้อหนึ่งปีแล้วเหรอ
ใช่
อืมยังไม่ได้ประกอบ
เขาก็ ตอนผมซื้อเขาเป็นตัวที่แพงที่สุดที่ผมซื้อแหละแต่เขาหายากตอนนั้น
อื
แต่ตอนนี้ผมรู้สึกแบบเห็นในไลน์ร้านเขาก็กลับมา
ม อ๋อโอเค
ถ้าคนสนใจอยากซื้อผมคิดว่าตัวนี้น่าจะดีสำหรับแบบเปิดกล้องให้ทุกคนรู้มีอะไรในกล้องแล้วเขาก็แบบคิดถ้าเขาอยากซื้อเขาก็จะมีแบบ Data อีกนิดหน่อยจากเราใช่ไหม่
ใช
โอเคตัวนี้มาจากเซ็นทรัลหลาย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 เดือนก่อนเกือบจะหนึ่งปีก่อนแหละ
ค่ะ
เราก็จะตัดพลาสติกออกแล้วราคาเขาก็เป็น สี่พัน บาท
สี่พันบาท
แต่ถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะซื้อตอนมันแบบลดราคา สามสิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นประมาณเอ่อสองพันแปดร้อย
สามพันกว่าบาท
บาทตอนผมซื้อผมไม่รู้ราคาเขาตอนนี้แต่นี้น่าจะเป็นราคาที่ผมซื้อเขากับเปิดไปเลย
อ่ะเหรอ เรียกได้ว่าแบบหนึ่งปีที่ยังไม่ได้แกะเลยนะทุกคนอะไรข้างในบ้างเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำใช่ไหม
อืมใช่ผมก็มียูนิคอร์นปกติด้วยที่ผมยังไม่ได้แกะ เพราะผมมียูนิคอร์นตัวเล็กที่ผมประกอบแล้วตอนผมประกอบเขาผมรู้สึกแบบชอบประกอบแต่เขาแบบอ่อนแอผมก็รู้สึกถ้าผมซื้อตัวใหญ่เขาน่าจะดีกว่า
ยูนิคอร์นตัวเล็ก
เขาก็เป็นอย่างนี้ทุกคนดูเขาเต็มกล้องเพราะว่าเขาใหญ่จัง
ใหญ่จัง
แล้วนี่ก็เป็นกับทางนี้ด้วยนี่เป็นเขาจากหนังผมยังไม่ได้เห็นยูนิคอร์นผมก็ไม่รู้เรื่องยูนิคอร์น
อืม
ผมเห็นแต่แบบดูดูเขาแล้วก็เห็นหน้าตาเขาแล้วอยากเอาใช่ไหม
ใช่
โอ้ my god ไป
พร้อมยัง
อ๋อเขาก็มีที่นี่เขาก็ให้เรารู้เขามีอะไรก่อนทุกคนเขาก็พูดว่าเขาก็มี Beam Magnum สองตัวอ่า Hyper Bazooka สองตัว Missile Pod สองตัว Grenade Launcher สองตัว Hand Grenade สองตัว Gatling Gun หกตัว
ว้าว
Beam Saber สี่ตัว Shield สามตัวโอเคถ้าเราอยากมีแบบสามตัวที่แบบหมุนหมุนหมุนอ่าเขาก็จะมีด้วยเขาก็มีทุกสิ่งเนี่ย Beam Javelin สองตัวว้าวเขาก็มีทุกสิ่งจริงถ้าทุกคนอยากให้ผมประกอบตัวนี้ให้ผมรู้ถ้าถ้าหนึ่งร้อยคนพูดว่าอยากให้ผมประกอบผมก็จะประกอบ
ถ้าหนึ่งร้อยคนไม่พูดเขาก็จะอยู่อย่างนี้เหรอ
ใช่ผมก็จะประกอบตัวอื่น
<laughs> โอเคพ่อไม่มี
<laughs> ใช่เต็มกล้องเต็มดูทุกคน
เต็มกับกล่องใช่ไหมเพราะมันเยอะจริง
แต่ใช่บางครั้งเราก็เปิดกล้องเนี่ยมันไม่เต็มแต่ตัวนี้เต็มเต็มที่สุด
อืม
เขาก็มีหนึ่ง สอง
ยี่สิบเอ็ดเขาได้เขาแถมกระบอกใส่น้ำมาให้ด้วยนะทุกคน
ยี่สิบเอ็ด มานี่เป็นแบบน้ำมันของเขา
เป็นกระบอกใส่น้ำ <laughs> ยี่สิบเอ็ดชิ้น
เขาก็มียี่สิบเอ็ดถุง บางถุงก็มีสองชิ้นด้วยนะ
อืมพูดถึงสีของเขาดีกว่าว่าแบบสีมันเป็นยังไงคุณชอบไหม
เยอะว้าว นี่ก็เยอะ สีขาวสีขาวแบบ ผมชอบสีขาวแต่บางครั้งถ้าเราอยากทำระบายเส้นมันก็ยากหน่อย
อืม
มาให้ทุกคนดูตัวนี้ก่อนแล้วเราก็จะเอากลับคืนเพราะว่าผม ผมต้องแบบใส่มันคืนแล้วมันจะไม่ปิดถ้าผมทำผิด
อืม
แต่นี่เป็น ตัวนี้ของเขานะ <laughs> ดาวส้น
เราช่วยไง
โอ้ my god มันก็เป็นแบบ หนังสือใหญ่มาก ทุกคน หนังสือเขาใหญ่มากใช่
เป็นเล่มเลยใช่ไหม
ผมดูมันเป็นแบบสมุดเรียนนะ
อืมน่าจะใช้เวลาประกอบ
<laughs>
เดือนหนึ่งปะ
หลาย โอ้
เยอะกว่านั้น
ถ้าเรา ถ้าเรา ขอโทษถ้าเราโชคดี <laughs> หนึ่งเดือนแหละ
แต่เราไม่รีบไงเราอยากเล่นกับเขาไงใช่ไหม
เออ ใช่ตัวที่แบบราคาแบบนี้
ราคามันก็แพงอยู่
ผมรู้ถ้าเราแบบใช้ ใช้ทุกสิ่งที่เรารู้มันก็จะออกมาสวยผมก็ไม่อยากแบบเรียบทำแล้วให้มันไม่ออกมาสวยนะผมคิดว่ามัน เราก็ต้องถ่ายรูปอะไรให้ให้เขาดูคิดว่าดีกว่าแล้วมีลายชิ้น
ใช่
ว้าว คนนี่จะ แล้วดีเทลของเขาแบบ สูงมากถ้าเราอยากระบายสีหรืออะไรเขาก็มีลาย
อืม ให้เล่นกับเส้นใช่ไหม
ทุกคนถ้าเป็นคนที่แบบ ชอบทาสีกันน้ำทาสีทุกชิ้น
อืม
ใช้หนึ่งปีกับตัวนี้ได้ผมคิดว่า
ซื้อหนึ่งตัว
แบบ ถ้าเราแบบใช้แบบ วันหรือหนึ่งชั่วโมงหรืออะไรใช่ไหม
อืม
ก็ใช้หนึ่งปีกับเขาก็ได้ผมคิดว่าหกเดือนหนึ่งปีง่ายมากใช้ได้เพราะว่าถ้าเราตั้งใจแบบพูดว่าโอเคผมจะเปลี่ยนสีแล้วให้ตัวนี้ดูแบบเหล็กตัวนี้แบบนี้แบบโน้น My God มันก็มีทุกสิ่งจริง
คุณดูเขามีแบบตรงเนี้ยให้เราแบบใส่เส้นด้วยมันน่าจะสวยถ้าแบบเราทำดีๆกับเขา
ใช่ดูมันก็มีทุกหลายหลายสิ่ง
อืม ก็สมราคานะถ้าพูดถึงอ่ะคือมันแบบมีให้เล่นเยอะจริง
ใช่ แบบ ถ้าคนซื้อราคาแบบผม สองพันแปดร้อย ผมคิดว่าดีมากถ้ามันเป็นแบบ สี่พัน บาทคิดนิดหน่อยก่อนซื้อ
ใช่
รอหรือ
แพง
แบบดูร้านอื่นราคาอะไร
อืม
แต่ถ้ามันแบบ สองพันแปดร้อย สามพัน บาทผมคิดว่า ดีมาก มีหลายสีด้วย ไม่ได้มีแต่หนึ่งสี ข้างในของเขามือของเขา
สีเทา อืม
แบบนี้แหละถ้าอยากเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบสีเล็กใช่ไหมแบบเล็ก
อืม
สีน้ำเงินหรืออะไรใช่ไหม ก็ สีเงินใช่ไหมแบบทำได้
ครับ
แล้วตัวนี้แบบถ้าอยากทาสีแบบสีแดงข้างในนี้หรืออะไร มันก็จะใช้เวลาเยอะมาก แต่มันก็จะใช้ สีเยอะมากด้วยก็ต้องซื้อหลายหลายสี โอเค แบบผมพูดที่จริงนี่เป็นตัวที่ผมไม่ค่อยอยากประกอบเพราะว่า ผมอยากแบบปรับตัวเองก่อนแต่ถ้าคนอยากดูมันเป็นยังไงเพราะตัว narrative จะออกมาใช่ไหมในสี่เดือน ตัว <laughs> อะไรหายใจไม่ค่อยออก เออ
โอเค
ตัวนาเออกลัวทำเขา
<laughs> โอเค
<coughs> โอ้ยเกือบจะตาย
จบคลิปก่อนนะทุกคนพาคุณเดชไปโรงพยาบาล
อืม เอ้ยให้ผมดื่มก่อน
<laughs> น่าจะต้องพาคุณไปโรงพยาบาลก่อนอ่ะ
พอหยุดหยุดขโมยขนม ดูเราขโมยขนม โอเคทุกคนกลับมาแล้วดื่มนิดหน่อยกลับมา แต่ใช่ถ้าคนอยากดูเขาเป็นยังไงก่อน narrative มาผมก็มีสี่เดือนประกอบเขาให้ผมรู้ถ้าหนึ่งร้อยคนพูดว่าประกอบเข้าไปเลยผมก็จะประกอบเขาตอนนี้ก็เป็นสีเขียวข้างในของเขานะ ผมก็เห็นสีเขียวข้างในของเขา แต่ ผมคิดว่าเราน่าจะต้องแบบ เขาก็ต้องเชื่อเรามันมีเยอะเพราะว่ามันมีเยอะเกิน ถ้าแบบให้ทุกคนก็ดูทุกสิ่งมันก็จะใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงกว่าแหละ
ใช่
แต่ต้องเชื่อเรา detail เขาก็ดีมากถ้ามีถ้ามีร้านที่อยู่ไกลๆแล้วอยากแบบเปิดกล้องดูก็ถามเขาเปิดกล้องดูหรือเปล่าเพราะว่าเราก็จะเห็น detail เขาก็เยอะ
ใช
แล้วผมคิดว่าคนจะพอใจ
่
สองพันแปดร้อย บาทประมาณ คนจะพอใจมากถ้าเขาอยากเอาแต่ดูเขาก็มีสติ๊กเกอร์เยอะด้วย เขาจะใช้เวลา
อืม
นานนานมากถ้าเขาอยาก อยากทำใช่ถ้าเขาถ้าเขาเป็นคนที่แบบทำสิ่งอื่นเล่นเกมแบบเราหรือหรืออะไรทำงานใช่ไหมไม่ได้แบบใช้เวลาตลอดกับกันดั้ม
อืม
ใช่รายเดือนกับตัวนี้ได้รายรายเดือนกับตัวนี้ได้นี่เป็น ยูนิคอร์นฟาร์มากันดั้ม สองพันแปดร้อย ดูเขามีเยอะเท่าไหร่
ใช
ตัวนี้ประมาณแปดร้อยบาทที่เป็น
่
อาร์ จี เขาก็น้อยจัง <laughs> ใช่ไหมโอเคทุกคน
อืม
ดาวมีอะไรที่ดาวอยากพูดหรือเปล่า
ไม่มีครับ
ดาวคิดว่าดาวประกอบเขาได้หรือเปล่า
ไม่เราไม่อดทนเยอะขนาดนั้น
ดาวคิดว่ากันดั้มตัวนี้เป็นสำหรับใคร
<laughs> สำหรับเดย์
ผมเองไม่ได้เป็นสำหรับคนอื่น
ใช่ ไม่รู้ถ้าคนอื่นอยากแบบ ดูว่าแบบเป็นยังไงรีวิวหรือว่าแบบเอามาประกอบให้ดูอย่างเงี้ยก็
แล้วก็พูดเยอะกว่าตอนเราประกอบเสร็จใช่แต่ผมคิดว่าตัวนี้น่าจะเป็นสำหรับคนที่ประกอบกันดั้มเยอะแล้ว
ใช่คอมเมนต์เข้ามาได้ใช่
คนที่ชอบทาสีกันดั้ม คนที่ชอบใช้เวลาเยอะกับหนึ่งตัว
อืม
ถ้าเป็นคนที่อยากเรียบผมคิดว่าไม่อยากทำตัวนี้เพราะว่ามันแบ่บ
ใช
มีลายสิ่งที่แบบพังได้ ใช่ใช่แล้วมันมีกันดั้มอื่นที่แบบถ้าอยากทำเร็วๆเราออกมาดีแบบ Aerial เอฟ เอ็ม Aerial หรืออะไรก็แบบซื้อแบบนี้ก็ได้อ่ากันดั้มยูนิคอร์นคิดว่าต้องตั้งใจทำ โอเคทุกคนนี่พอสำหรับวันนี้
โอเคสำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
อือฮึ
เสร็จแล้ว